สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตภาษาพาทีของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3กันนะคะบทที่12ประชาธิปไตยใบเล็กบทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธานสภาพอาการยืนเดินวิ่งเข้าใจใช้อ้างอิงอำอ่ำอาอไอไอครูวันนามีวิธีดูแลนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดีโดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเองในเรื่องระเบียบวินยัยไม่ส่งเสียงดังตั้งใจทำงานให้ดาว หรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัลลดหลั่นตามพฤติกรรมกลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดจะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใครครูวันนาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจแต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลายตามความคิดของสมาชิกแต่ละคนมีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบแต่ก็สามารถตกลงกันได้ ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้ายสมาชิก9คนใน10คนเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมามีเพียงต้นใสเท่านั้นที่คัดค้านผมไม่เห็นด้วยปลาฉลามดีกว่าเพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่าดุกว่าปลาโลมาผมอยากได้ชื่อนี้ ต้นใสทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเองเราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะเพื่อนๆให้เหตุผลฉลาดกว่าปลาฉลามอีกเราไม่อยากได้ปลาที่ดูดุมาเรียนหนังสือด้วยหรอกต้นใสไม่ยอมหยุดยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งครูวันนาต้องเดินเข้ามาตามระบอบประชาธิปไตยเรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปลาโลมาต้นใส่ก็ต้องยอมรับถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามสิ้นสุดที่ครูพูดต้นใส่ค่อยๆลดมือลงยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครูการเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกันครูวันนาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้มีการรับสมัครหาเสียง และลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนักเรียนตื่นเต้นสนุกสนานมีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้ง5คนแต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิดช่วยกันทำแผนป้ายนโยบายการทำงานเพื่อหาเสียงมีภาพผู้สมัครประกอบแล้วนำไปติดไว้ตามมุมต่างๆทั้งในและนอกห้องเมื่อถึงวันลงคะแนนเสียงครูวันนาให้โอกาสผู้สมัครทุกคน มาถแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้งเพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใครทุกคนสามารถทำงานได้สำเร็จต่อเมื่อมีความสามาคัคคีอยากได้คนดีเป็นหัวหน้าเลือกกันดาวหมายเลขหนึ่งจุดเด่นเรียนเก่งเป็นคนดีมีน้ำใจค่ะถ้ารักความสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยรักสงบโปรดเลือกสุธีหมายเลขสนะครับ ห้องเรียนจะสวยงามแถวจะเป็นระเบียบโปรดเลือกป่านแก้วหมายเลขสามค่ะห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบหมายเลข4ีใจถึงพึ่งได้เลือกกันครับขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้วจะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดเต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ขอบคุณค่ะเลือกหมายเลขหปริยานะคะ นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนเสียงภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้องเพื่อเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคนตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจจากนั้นจึงนําบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดานคนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้าคนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่าหมายเลขอันและหมายเลขอีมีคะแนนเท่ากันครูวันนาไม่ตัดสินชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าแต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเองคุณครูคะตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ทำอย่างนี้ได้ไหมคะใครชอบนโยบายเบอร์ไหนก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้นแล้วนับอีกทีนักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมากนำไปปฏิบัติได้ครูวันนาชมนักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือรับรองเห็นด้วยจากข้อเสนอนี้ห้องเรียนครูวันนาจึงได้หมายเลขหนึ่งเป็นหัวหน้าและหมายเลขสเป็นรองหัวหน้าทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวันนาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้ด้วยดีกิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้เด็กๆเ,เรียนรู้ว่า ประชาธิปไตยคืออะไรและแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้